ในตาไหนในตาอยู่ไหน ตา ในปากอยู่ไหนปาก ปาก ในหมูกอยู่ไหนหมูกอ่ะ หมูก <laughs> เก่งเก่งในแก้มอยู่ไหนโอ้นั่นหน้าผากลูกหน้าผาก ในแก้มอยู่ไหนแก้มอ่ะ แก้ม นี่เด้แก้มดึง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 แก้ม แก้ม เอลีน่าอยู่ไหนเอลีน่าอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะอยู่นี่จ้ะ <laughs> ใส่แม่นิ่มอยู่ใส่แม่นิ่ม
มีม
แม่นิ่ม
ฮัน
จ้า ไอโน่
ไอเนอ
ไอโน่
ไอเนอ
ยัง
เนย
เนยบ่ได้กินลูกอย่าเนยบ่ได้กินเอลิน่าละกินนะ พี่เนยไปโรงเรียนแล้วลูกพี่เนยไม่ได้กิน
ไง
จ้า ใครสวยยกมือขึ้น เอ้ย พี่เนยสวยไหม โอ้เอลิน่าสวยโอเคจ้ะ นางบอกท่านได้เก่งแล้วจ้ะพี่น้องแต่ว่านางก็รู้เรื่องอยู่ ในพุงในพุง คอ คอ จ้า
ค่ะ
คอ
ค่ะค่ะ
คอ นี่อะไรเนี่ย ปาก
ปา
ปาก นี่อะไรนี่จมูก
ไหน
เอา
ไม่
หมูก
ไม่
แก้ม
ท้า
แก้ม
ไหน
แก้ม ตา ตา คิ้ว โอ้หน้าผาก แม่บอกผิดจ้ะวะ กับสวัสดีจ้าทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนจ้าวันนี้ มาพร้อมน้องเอลีน่าจ้า น้องเอลีน่ากำลังกินเงินอาหารเช้าอยู่จ้ะสวัสดีค่ะไปลูก อ้าว เกิดหนางสั่น มื้อนี้แล้วจ้า สาวแหล่ลืมอ่านอีเมลที่ครูอยู่ บานาฮาเกน ลืมอ่าน อีเมลที่นั่นบานาฮาเกนส่งมาให้นะจ๊ะว่า มื้อนี้ปิดสาวแหล่ก็ได้เตรียมอาหารแล้วก็เอาลูกไปส่งอยู่โรงเรียนพอไปแล้วเขาปิดก็เลยได้กลับมามื้อนี้ก็บ่ได้ไปเรียนจ้ะจ้า อุ๊ยอย่าเฮ็ดจังซั่น เดี๋ยวมาเบิ่งอาหารน้องเอลิน่านะจ๊ะว่าแต่ละมื้อนี่สาวแหล่ห่อหยังไปให้ลูกกิน แต่ละมื้อนี่ก็จะมีโยเกิร์ต2อันเนาะจ้ะพี่น้องซึ่งจะเป็น ผักอันนึงแล้วก็พวกผลไม้อีกอันนึงเนาะ
Nej.
อันใดลูกแล้วก็กล้วย
Nej.
อีหล่าสิกินตอนนี้บ่
Here.
ห่อไปแต่ละมื้อนี่บ่เหลือกลับมาเลยเด้พี่น้อง <laughs> แม่นบ่เอลิน่าบ่ขี้โพพุ่นนะ <laughs> บ่เปิดขึ้นลูกอายอาย มื้อนี้สาวแหล่ก็สิได้ก้มเว้าเด้อจ้ะเอาหวัดดีจ้าโอ้จ้าจ้า เพราะว่าแดนก้มเว้าแล้วสิได้เห็นน้องเอลิน่านำเนาะจ้ะพี่น้อง <coughs> อันใดลูก เดี๋ยวสาวแหล่ขออนุญาตยับกล้องลงอีกนิดนึง <laughs> สวัสดีค่ะไม่กันนะลูก <laughs> มื้อนี้นะจ้ะสาวแหล่สิมาเว้าสู่พี่น้องฟังว่า สาเหตุ อันใดลูก เพราะว่าก็มี FC เพิ่นทักมาถามว่า เป็นหยังสาวแหล่คือบ่เปิดใจหรือว่ายังรอพ่อน้องเอลิน่าอยู่ แล้วก็ อีกคำถามหนึ่งก็คือว่า สาวแหล่ทำเป็นหยิ่งแท้ซั่นเพิ่นว่า มื้อนี้สาวแหล่สิมาอธิบายสู่พี่น้องฟังเนาะว่าสรุปแล้ว สาวแหล่ได้ท่าพ่อของลูกบ่หรือว่า เป็นเพราะคิดว่าเจ้าของงามแล้วก็หยิ่งบ่ตามที่ FC เพิ่นทักมาถามเนาะใน คอมเมนต์เนาะจ้ะ แกะทีละอันลูก แกะทีละอันเนาะ แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องจังซี่ละจ้ะ <laughs> มีลูกน้อย <laughs> เฮาว่าเข้าประเด็นกันเลยจ้ะพี่น้อง คำถามแรกเนาะ ที่ว่า ทำไมยังไม่เปิดใจหรือว่ายังรอพ่อของลูกอยู่ แม่นอยู่จ้ะสาวแหล่รอแต่ว่า บ่แม่นรอพ่อของลูกแต่ รอของหมายรอคำว่ารอของสาวแหล่นั่นก็หมายถึงว่า1รอให้ตัวเองมีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งก่อน2รอให้ลูกโตก่อนเพราะลูกยังเล็กเนาะ3จ้าจ้า3คือรอ ให้สามารถเดินจ้า เดินเรื่องเอาลูกชายมาอยู่นำก่อนเนาะนี่ล่ะจ้า3รอของสาวแหล่บ่แม่นรอพ่อของลูกแท้แน่นอนไม่ใช่รอพ่อของน้องเอลีน่าอันนี้ตัดออกไปได้เลยจ้ะ จ้าพี่หมาฮ่องๆคำถามที่สองนะจ้ะว่า ทำเป็นหยิ่ง คิดว่าเจ้าของงามบ่ จ้าจ้าแม่เห็นอยู่ลูก อันนี้บ่แม่นว่าสาวแหล่หยิ่งนะจ้ะพี่น้องแต่ที่สาวแหล่ปฏิเสธเพิ่นสาเหตุที่สาวแหล่บ่รับของ จ้าบ่รับของเพิ่นนะนั่นก็คือว่าสาวแหล่เคยมีประสบการณ์มาแล้วนั่นก็คือปีที่แล้วนะจ๊ะมีจ้า มีผู้ชายเนาะคนหนึ่งนะ ทักมาจีบสาวแหล่แบบนี้แหละจ้ะแล้วก็สาวแหล่ก็ได้บอกเพิ่นว่า สาวแหล่ท่านได้เปิดใจดอก คันคุยกันเป็นหมู่คบเป็นหมู่นะเริ่มต้นที่เป็นหมู่นะสาวแหล่ก็สิคุยนำอยู่ แต่ว่ากันสิให้เป็นแฟนกันเลยนะสาวแหล่บ่เอาเพิ่นก็เลยว่าโอเคถ้าซั่นก็เฮาก็เริ่มต้นเป็นหมู่กันเนาะ ต่อจากนั้นมา เพิ่นก็เริ่มซื้อของซื้อหยังให้ สาวแหล่ก็ได้บอกเพิ่นก็ได้ปฏิเสธเพิ่นนะจ๊ะพี่น้อง แต่เพิ่นก็คือว่าแล้วเพิ่นก็ว่า บ่ต้องคิดหยังหลายคิดซะว่าหมู่ซื้อมาให้เพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะตอนแรกนะคันมีเงินแล้วเธอค่อยเอามาคืนฉันก็ได้สาวแหล่ก็เลยตกลง เอา ของนำเพิ่นนั่นก็คือว่า เทื่อแรกนะเพิ่นซื้อมาให้นะสกูตเตอร์เนาะมาให้น้องเนย เพิ่นซื้อสกูตเตอร์มาให้แล้วสาวแหล่มันราคา 4,000 คนสาวแหล่ก็เลยทยอยเก็บเงินแล้วก็เอาเงินคืนให้เพิ่น ต่อมา เพิ่นก็เลยถามว่าเธอเฮ็ด YouTube น่ะเธออยากได้โน้ตบุ๊กบ่สาวแหล่ก็บอกเพิ่นอยู่ว่าฉันอยากได้อยู่แต่ว่าตอนนี้ท่านได้เอาท่านได้ซื้อเพราะว่าฉันทันได้พร้อม เงินทันได้มีซื้อเพราะว่ามันก็แพงมันบ่ล่ะจ้ะเพิ่นเลยบอกว่าข้าวฉันเอาจังซี่ให้ฉันซื้อก่อนผ่อน ซื้อให้เธอก่อนออกเงินซื้อสดให้เธอแล้วเธอค่อยมาผ่อนฉันที่หลัง เป็นเดือนเพิ่นว่าจังซี่สาวแหล่ก็ ในเมื่อเพิ่นว่าบ่ได้ให้เฮาฟรี สาวแหล่ก็เลยว่าโอเคคันให้ฟรีนะสาวแหล่บ่เอาแต่ว่าคันเธอเว้าจังซี่นะให้ผ่อนนะสาวแหล่ก็สิเอาสาวแหล่ก็ว่าจังซี่เนาะ อีกหนึ่งอาทิตย์เพิ่นก็เลยได้ซื้อแหวนเพชรมาให้สาวแหล่เนาะซื้อมาให้สาวแหล่แล้วก็บอกว่า ตอนนี้เฮาก็เป็นหมู่กันได้มาเดือนนึงแล้ว ฉันขอเธอแต่งงานว่าซั่นเพิ่นว่าจังซี่เนาะสาวแหล่เอ้าสิมาขอแต่งงานได้จังได๋เพราะว่า มันหัวแต่เนี่ยคุยกันแค่เดือนเดียวนึงสาวแหล่ก็บอกเพิ่นจังซี่เนาะเพิ่นก็เลยสาวแหล่ก็เลยเอาแหวนเพชรคืนให้เพิ่นว่าตอนนี้ฉันอยากใช้เวลาอยู่กับลูกอยากเลี้ยงลูกให้ใหญ่ก่อนยังบ่อยากคิดเรื่องนั้นเพิ่นก็เลยเครียด เครียดแล้วก็เพิ่นก็มาถามเอาของทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่นซื้อให้เฮานะเพราะว่าเฮารับของของเพิ่นแล้วเวลาเพิ่นเครียดให้เฮาเพิ่นสูนให้เฮาเสียเพิ่นก็มาไล่เอาของคืนจังซี้ไปหาเว้าว่าเฮานี่บอกให้เพิ่นซื้อให้อิหยังจั่งซี้นะเพราะว่าสาวแหล่เคยผ่านมาแล้วปีกายนี่นึงพี่น้องมันก็บ่โดนเนาะ ทั้งๆที่เฮาก็บอกเพิ่นอยู่ว่าเฮาบ่ได้บอกให้ซื้อมาให้เธอซื้อมาให้เฮ็ดหยังเสียเพราะว่าก่อนที่สิตกลงกันว่าเป็นหมู่กันจังซี้ก็บอกแล้วว่าอย่าซื้อของซื้อนั่นซื้อนี่มาให้ฉันบ่เอาแต่ถ้าเกิดว่าซื้อมาแล้วจังซี้ คันสิให้ฉันผ่อนจังซี้เอาเงินคืนให้ทีหลังโอเคอันนั้นก็เอาอยู่แต่ว่าคันสิซื้อใหม่เลยก็บ่เอาเนาะเพราะว่าเวลาเครียดให้เราเพิ่นมาทวงเอาแล้วก็หาเว้าว่าเฮาน่ะล่อให้เพิ่นซื้อของซื้อนั่นซื้อนี่มาให้พอได้ของครบแล้ว ก็ปฏิเสธเพิ่นบ่ยอมรับรักเพิ่น ก่อนอื่นนะจ๊ะสาวแหล่ก็ต้องอธิบายให้ก่อนเด้อจ้ะอธิบายให้ฟังว่า สาวแหล่บ่ได้รวม ทุกคนเด้อจ้ะผู้ชายเนาะ เพราะว่าหลายคนเพิ่นก็ดีเนาะ มีอีกหลายคนที่ดีผู้ชายเนาะอย่างเช่นแฟนของพี่ใหญ่หรือว่าแฟนของพี่ๆหลายคนเนาะอันนี้สาวแหล่หมายถึงเฉพาะคนที่สาวแหล่ เคย คุยมาแล้วก็เคยคบมาเนี่ยจ้ะ สาวแหล่ต้องย้ำด้วยจ้ะว่าไม่ได้รวมหมดทุกคนนะคะเพราะว่าผู้ชายเนาะ หลายคนเขาดีแต่สาวแหล่ขอวงเล็บว่าที่สาวแหล่เล่ามานี่เฉพาะ นะคะเฉพาะ คนที่สาวแหล่เคยเจอมา ผู้ชายเนาะ ไม่ได้รวมหมดนะคะอย่าเข้าใจผิดอย่าเฝ้าดราม่าเด้อโอ๊ยดราม่าว่า <laughs> อย่าเฝ้าอย่าพึ่งดราม่านะคะ ผู้ชายนะ หาดาจังได๋แม่บอกท่านได้จบอยู่ <coughs> ผู้ชายบางคนน่ะเวลาเขาซื้อของซื้อหยังให้เฮาน่ะ มันเป็นไปบ่ได้ดอกจ้ะพี่น้องที่เขาจะให้เฮาซื่อๆเขาต้องหว่านพืชหวังผล
ฮา
จ้าจ้า แม่บอกตั้งแต่จบอยู่ <laughs> เอลินน้องเอลินาเตรียมทานบ๊ายบายแล้วพี่น้อง <coughs> เพิ่นต้องหว่านพืชหวังผลเนาะ
บ้าใจ
มันบ่แม่นว่าเฮายิงทำเป็นยิงตามที่
บ้าใจ
FC ท่านหนึ่งทักมาว่าให้สาวแหล่เนาะแต่สาวแหล่อยากอธิบายให้ฟังว่าบ่อยากให้ผู้ใดมองเฮาบ่ดีเนาะจ้ะพี่น้องบ่อยากให้ผู้ใดมาดูถูกเฮาว่าโอ้แม่หญิงคนนี้คือเป็นฮ้ายแท้ เขาซื้อหยังให้ก็เอา เขายื่นข้อเสนอให้อิหยังก็เอาก็รับและสุดท้ายนะ บ่ มักเขาบ่ตกลง ปลงใจกับเพิ่นแต่ เอาแต่ของของเพิ่นแสดงว่าแม่หญิงคนนี้เห็นแก่ได้เด้อนี่สาวแหล่ก็ย้านเพิ่นคิดแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องย้านเพิ่นดูถูกเฮานะอีกอย่างหนึ่งถึงเฮาสิเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เฮาก็สามารถอยู่ได้กับลูกๆ เพราะว่าหยังติเพราะว่า เงิน YouTube เฮาก็ได้สองหลวงเพิ่นก็ซอยเฮาอยู่จั่งซี้เฮาก็สำบายแล้ว และอีกอย่างหนึ่งสาวแหล่ก็เฮ็ดตามคำแนะนำของ FC ล่ะเพราะว่าสาวแหล่ก็คิดแบบนั้นคือกันที่เพิ่นบอกว่าอย่าฟ้าวคิดเรื่องแฟนเรื่องอิหยังอย่าฟ้าวหาเหาใส่หัวแม่นจ้ะพี่น้องสาวแหล่ทันได้อยากหาดอก <laughs>
มามา
เพราะว่า เฮาก็ผ่านอิหยังมาหลายแล้วเนาะ
มา มามา
ผัวเฮาก็มีหลายคนแล้ว คันเอาแฟนใหม่จั่งซี้ เทิงเฮามีลูกติดเทิงลูกเฮาก็มีแต่แม่หญิงเนาะจ้ะพี่น้องเฮาก็บ่รู้ว่า
เชี่ย
แรกๆนะเพิ่นอาจสิรัก แล้วก็ฮักลูกเฮาแต่โดนๆไปเฮาก็บ่รู้เนาะว่า
I'm your
อิหยังมันสิเกิดขึ้นเพิ่นสิเสมอต้นเสมอปลายบ่
No.
เทิงอีกอย่างหนึ่งภาระเฮาก็หลายไหนจะลูกอยู่ไทยอีกที่เฮาส่งเสียแล้วเขาสิรับได้บ่เริ่มแรกเขาอาจสิบอกว่าเขารับได้ แต่โดนๆไปเด้จ้ะพี่น้อง หากเขานั่น แบบว่าหน้ามือเป็นหลังมือเด้หากเขาเปลี่ยนใหม่เด้คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกจ้ะแค่อยากมาอธิบายให้พี่น้องรับฟังเนาะก่อนจบคลิปนี้ซะแล้วก็ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดี สวัสดีค่ะน้ำสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.
<laughs> ภาษาโนส บอกว่าจังไดฮาดาบ่ แม่นบ่
Nine.
เอ้าไหนจังได
Papa.
ฮะ
Papa.
ฮาดาจังซี่บ่
Papa.
โอ้ก็ว่าจังซั่นฮาดา